สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดยิมเขาทรายเกเล็คซี่ใจกลางเมืองกรุงที่ทุ่มงบสร้างกว่า 1,500,000 บาท เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับเขาทรายเกเล็คซี่ที่มีชื่อจริงว่าสุระแสนคำเจ้าของฉายาซ้ายทะลวงไส้อดีตนักมวยแชมป์โลกชาวไทยเป็นแชมป์โลกคนที่ 9 ของไทยและเป็นแชมป์โลกสมาคมมวยโลก WBA คนที่ 4 ของไทยในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์เขาทรายครองตำแหน่งแชมป์โลกตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2527 ถึงวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2534 เขาทรายเกเล็คซี่ป้องกันตำแหน่งได้ถึง 19 ครั้งติดต่อกันมีสถิติป้องกันตำแหน่งโดยชนะน็อก 16 ครั้งชนะคะแนนเพียง 3 ครั้งและได้ประกาศแขวนนวมในฐานะแชมป์โลกผู้ไม่เคยแพ้ใครตลอดระยะเวลาที่ครองตำแหน่ง 2,628 วันหรือ 7 ปี 2 เดือน 30 วันและเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านเขาทรายเกเล็คซี่ได้ออกมาเปิดใจมี plan ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่อังกฤษตอนลูกสาวจบป.6 แต่ตอนนี้เขาเพิ่งอยู่ป.2 ก็คิดว่าจะไปเปิดยิมกันที่โน่นอาจจะบินไปดูลาดเลาก่อนหากโควิดเริ่มซาซึ่งต้องบอกเลยว่าทางด้านของเขาทรายเกเล็คซี่เปิดยิมที่ประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันชื่อว่าเขาทรายเกเล็คซี่มวยไทยยิมย่านรัชดาภิเษกโดยทุ่มเงินกว่า 1,500,000 บาทในการเปิดยิมในครั้งนี้อีกด้วยอีกทั้งยังมี plan ไปเปิดอยู่ที่ต่างแดนอีกต่างหากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ